สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยปริญญา ฝากเพื่อนๆติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้แนวทางหวยฮานอย จากการวิเคราะห์สถิติตัวเลขทางคณิตศาสตร์และหลักความน่าจะเป็น ผมจะวิเคราะห์ข้อมูลหวยย้อนหลัง 7 งวด งวดวันที่ 3 ถึง 9 ตุลาคม 2567 วันที่ 9 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 219 เลข 2 ตัวล่าง 79 วันที่ 8 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 980 เลข 2 ตัวล่าง 74 วันที่ 7 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 249 เลข 2 ตัวล่าง 04 วันที่ 6 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 858 เลข 2 ตัวล่าง 34 วันที่ 5 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 083 เลข 2 ตัวล่าง 80 วันที่ 4 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 304 เลข 2 ตัวล่าง 80 วันที่ 3 ตุลาคม 2567 เลข 3 ตัวบน 294 เลข 2 ตัวล่าง 50 การวิเคราะห์ความถี่ของเลข 3 ตัวบนเลข 9 ปรากฏในหลายงวด เช่น 219 249 294 980 เลข 8 ปรากฏในหลายงวด เช่น 858 980 083 เลข 2 และ 4 ปรากฏบ่อยในตำแหน่งต่าง เช่น 290 ปรากฏบ่อยในตำแหน่งต่าง เช่น 294 249 304 เลข 2 ตัวล่างเลข 0 ปรากฏในหลายงวด เช่น 80 ออกซ้ำ 2 งวด 0450 เลข 4 ปรากฏใน 3 งวด เช่น 74 04 34 การคาดการณ์ตัวเลขสำหรับวันที่ 10 ตุลาคม 2567 มีแนวโน้มว่าเลขบางตัวที่ออกบ่อยในช่วงนี้อาจจะปรากฏซ้ำอีกในงวดถัดไป โดยเราสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการคาดการณ์เลขที่อาจจะออกในวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ได้ดังนี้ เลขท้าย 3 ตัวบน เลขที่มีแนวโน้มเลข 9 เลข 8 เลข 4 ตัวอย่างเลขที่อาจจะออก 894 849 958 เลขท้าย 2 ตัวล่าง เลขที่มีแนวโน้มเลข 0 เลข 4 ตัวอย่างเลขที่อาจจะออก 40 04 84 เดี๋ยวเราจะไปเล่นหวยฮานอยด้วยวิธีวิเคราะห์แนวทางแรกกันก่อนนะครับ เราจะเล่นที่ 3 ตัวตรงก่อนได้แก่ 894 849 958 แล้วก็ 2 ตัวบน กลับเลขด้วย 40 04 84 ผมจะเล่นตัวละ 10 บาทพอ โอเคกดยืนยัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยอีกวิธีกันครับ ถ้าหากไม่อยากวิเคราะห์เลขที่ออกบ่อย และต้องการแนวทางอื่นในการเลือกตัวเลขสำหรับหวยฮานอย เราสามารถใช้แนวทางอื่นในการคาดเดาตัวเลขได้ ซึ่งแม้ว่าจะยังคงเป็นกระบวนการสุ่มอยู่ แต่วิธีเหล่านี้อาจช่วยให้มีทางเลือกมากขึ้นในการคาดการณ์ตัวเลขที่ไม่ซ้ำกับงวดก่อนๆลอขอที่ยังไม่เคยออกในช่วง 7 งวดที่ผ่านมา สำหรับเลข 3 ตัว ตัวเลขเช่น 156 และ 7 ยังไม่ค่อยปรากฏ สำหรับเลข 2 ตัวล่าง ตัวเลขเช่น 156 ยังไม่ค่อยปรากฏ เลข 3 ตัวบนที่อาจออก 751 671 156 เลข 2 ตัวล่างที่อาจออก 15 61 56 การใช้รูปแบบสลับตัวเลข สลับตำแหน่งตัวเลขจากงวดก่อนหน้าเพื่อสร้างเลขใหม่ ตัวอย่างเช่น จากเลข 219 ในงวดวันที่ 9 ตุลาคม เราสามารถสลับได้เป็น 192 921 จากเลข 249 ในงวดวันที่ 7 ตุลาคม สามารถสลับเป็น 429 942 บางครั้งตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่ออกในงวดก่อนหน้านี้อาจมีโอกาสที่จะออกอีกตัวอย่างเช่นการเพิ่มหรือลดจากตัวเลขที่ออกไปเล็กน้อย เช่น เลข 219 เพิ่มเป็น 220 หรือลดเป็น 218 เลข 980 เพิ่มเป็น 981 หรือลดเป็น 979 เลขท้าย 3 ตัวบนที่คาดการ 751 671 156 192 429 เลขท้าย 2 ตัวล่างที่คาดการ 15 61 49 เดี๋ยวเรามาเปิดอีกบิล โดยวิธีคิดวิธีที่ 2 กัน จะเล่นที่ 3 ตัวตรงก่อนนะครับ ได้แก่ 751 671 156 และเลข 2 ตัวล่าง อย่าลืมกลับเลขด้วยนะครับ 2 ตัวล่างที่จะเล่นมีดังนี้ 15 61 49 ผมจะใส่ตัวละ 10 บาทเหมือนเดิมครับ ทั้ง 3 ตัวตรงและ 2 ตัว กดยืนยันได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมก็ได้ให้แนวทาง และเปิดบิลเรียบร้อยแล้ว ใครอยากตามก็ตามได้ครับ ผมเปิดบิลที่ค่ายหวยรังสิตฝากเพื่อนกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ